สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับเซียงกอนะครับ เซียงกอมื้อนี้พามากินหยังแหน่
กิน ก้อยจูครับ
อันนี้ ตำซั่วนะครับตำซั่ว อันนี้เครื่องในหมูนะครับ น้ำจิ้มขมๆนะ พร้อมกับผักนะครับ อืม
อืม
ไปโชว์คำข้าวใหญ่แหน่นะ
เดี๋ยวเขาบอกเขาหามักอย่าง
อืม ป๊าดบ่าวคำข้าวใหญ่แหม
แบ่งก่อน
อ่า
<laughs> ใส่ว่าเบิร์ด
เตรียมน้ำก่อนบ่นี่
จักขวด
แต่โอ้ บ่แม่นแค้นข้าวเดะกู <laughs>
อืม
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 แซ่บบ่
อืม น้องพี่น้อง
คือพ่อใหญ่สอนแท้วะ
โอ้ ทำไงอยู่
เอาออกไปเด้ไปเด้
งาม
<laughs> อื้อหือมีตัวมาก่อกวนเอ้าต้องเพิ่งน้ำแล้วบัดนี้เอ้า <laughs> อย่าให้แหมล่ะ <laughs>
น้ำตาไม่น้อย
กับพริกหน่วยนำบ่นี่
เฮ้อ
เอาไหนลองจิ้มน้ำจิ้มให้เบิ่งดิ อืมเอา
อืม
โอ้เป็นแซ่บแท้วะ ไหนลองซดตำซั่วให้เบิ่งดิ
ผักแน่นๆพี่น้อง
เอา
เอา
อืม โอ้กล้องบ่เป็นใจเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงนี่รู้สึกอิ่มแล้วติ
เผ็ดครับ
<laughs> คลิปนี้เอาสั้นๆก็พอแล้วเนาะ
อืม
โอ้เผ็ดหลายครับ